สวัสดีครับ ผมมาร์ทมาโชฮะวันนี้อยู่ในงานอีเวนต์เปิดตัวกล้องนะของ Canon นั่นเองจัดได้ยิ่งใหญ่มากๆนะ เห็นบรรยากาศกันไปแล้วฮะเป็นงานเปิดตัวกล้อง EOS R1 นะแล้วก็เป็นการเปิดตัวกล้อง 2 ตัวเลยคือ EOS R5 Mark II ด้วยนั่นเองนะ ฟังก์ชันฟีเจอร์จัดเต็มมากนะแล้วก็ถูกอกถูกใจช่างภาพหลายคนด้วยกันนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์ช่างภาพเหมือนเดิมนะ ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาชอบฟังก์ชันไหนกันบ้างนะของเจ้ากล้อง 2 ตัวนี้ฮะไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่โอ๊ตชัยสิทธิ์ฮะต้องบอกว่าพี่โอ๊ตเป็นหนึ่งคนที่ลองเล่นแล้ว
ครับ
กับตัว R5 Mark II ถูกไหมฮะ
ครับ
ชอบอะไรหรือว่าฟังก์ชันไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้พิเศษมากๆ
จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าผมอะใช้ R5 ตัวแรกมาก่อน
อืม
แล้วก็จริงๆแล้ว R5 ด้วยเทคโนโลยีของ R5 ตอนแรกที่มันมาตอนนั้นนะครับมันเปลี่ยนโลกของการถ่ายรูปไปเลยแล้วก็ชอบกล้องของ
ครับ อืมๆ
R5 ซีรีส์ R มามากๆอยู่แล้ว
อืมๆ
ปรากฏว่าตอนก่อนที่กล้องตัวนี้จะมาตอนที่ประกาศเปิดตัว
ครับ ครับ
ก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วมันดีมากๆอยู่แล้วอะแล้ว R5 Mark II จะทำยังไง
มันจะใส่อะไรได้อีกถูกไหมผมก็คิดเหมือนกัน
ได้อีกอะไร ใช่มันจะแบบใส่อะไรได้อีก
แต่พอเปิดออกมาปุ๊บ
พอจับปุ๊บ feeling แรกเลยอะคือ
อือฮึ
ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เขามันเหมือนกับว่าตัวนี้เป็นตัว top up ดีกว่า top up ความสามารถ
อืมๆๆ
top up รูปแบบต่างๆในสิ่งที่มันดีอยู่แล้วอะให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอีกอันดับแรกเลยผมรู้สึกว่าเรื่องของระบบโฟกัส
ครับ อืม ครับ
ที่มันแตกต่างอย่างชัดเจนเลยครับมันรู้สึกว่าตัวนี้ฉลาดขึ้นตัวนี้เร็วแล้วก็แม่นยำขึ้น
อืม อา
อันนี้เป็นสิ่งที่ชอบมากๆรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในการทำงานมันทำให้เราเขาเรียกว่า worry free ในเรื่องของการที่แบบโฟกัสไม่เข้าแต่ก่อนผมใช้กล้องหลายๆรุ่นมาตลอด
อืมๆมันจะมี hit rate ที่แบบอาจจะไม่เข้าบ้างอะไรอย่างงี้ถูกไหมครับ
มันจะมี ใช่มันจะมีอะไรบางอย่างแต่ตัวเนี้ยคือแบบ sharp แม่นยำ
อืม
ว่องไว
อันนี้ในการถ่ายภาพ Portrait เลย
Portrait ใช่ครับ
พวกบุคคลต่างๆนี่
ใช่ครับ ครับ
มีช่างภาพ
ตัวแรก
Wedding ระดับประเทศมายืนยันขนาดนี้ครับสำหรับ
ครับ
EOS R5 Mark II ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับช่างภาพอีกคนหนึ่งที่งานของเขานี่น่าสนใจมากฮะเราก็จะเอาไปคุยในคุยทุกเรื่องไม่เปลืองน้ำแดงเร็วๆนี้ด้วยนะพี่ก้องวรมีนั่นเอง
ครับสวัสดีครับ
พี่ก้องถ่ายภาพเกี่ยวกับสัตว์ป่า
ครับผม
อธิบายนิดนึงว่าถ่ายอะไรครับ
ก็ถ่าย wildlife ครับถ่ายพวกงานวิถีชีวิตสัตว์ป่า
อืม
ถิ่นอาศัยของมันงานธรรมชาติเกาะนก
อา
สัตว์ป่าถ่ายใต้น้ำด้วย
อ๋อไปถึงนกด้วยโอ้โฮ
ถ่าย camera trap ด้วย
แล้วก็วันนี้อยู่ในงานเปิดตัว R5 II แล้วก็ R1 ด้วย
ครับ
มีฟังก์ชันไหนที่พี่ก้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์กับงานเราบ้าง
ฟังก์ชันที่ตอบโจทย์นะอย่างเมื่อก่อนผมใช้ R3 เนี่ยมันเปิด Electronic Shutter มันจะได้ทีละ30ภาพ
อืม
แต่ถ้าเป็น R1 กับ R5 Mark II เนี่ย
อือฮึ
มันจะมีแบบชัตเตอร์น้อยแค่กด10ใบ5ใบ10ใบ5ใบแล้วมีปุ่ม boost
อา
พอกดปุ๊บมันรัวปื๊ด40
จังหวะที่เราต้องการจริงๆเราค่อยบูต
ใช่มันจะ เราจะเลิกวิถีนักลบ เมื่อก่อนกลับบ้านไปต้องลบภาพ
อืม นักลบ Playback แล้วก็ลบยับ
แม่งลบไปชั่วโมงเลย เราก็จะ ถ่ายได้น้อยกว่าเดิมความจุเรื่องการเก็บการถ่ายโอนข้อมูลเร็วขึ้น
อืมๆ ครับ
แล้วก็มี AI ในการช่วยประมวลผลว่า
อันไหนเข้าไม่เข้าด้วย
sequence นั้นอ่ะภาพมันเบลอมันก็จะลบไปเลย
อา มันจะมีโลโก้ขึ้นด้วยอะไรด้วยนะ
ใช่ ของงานผมก็จะเป็นพวกเนี้ย แล้วก็เรื่อง AI ของ การ upscaling
อันนี้ใช้ด้วย
ใช้
เพราะว่าถ้าเรา
เพราะว่า
crop ถูกไหม
บางทีภาพเราอยากได้ habitat อยากได้ถิ่นอาศัยของมันแต่บางครั้งเราก็อยากได้ตัวมันด้วย
อือฮึ อ
เพืราะฉะนั้นบางจังหวะเราอาจจะ
ม
crop มา แล้วงานผมมันทำงานกับนักวิจัยด้วย
อืมๆ
บางทีมันจะเป็นเรื่องของข้อมูล
ครับ
มันกินอะไร
อืมๆๆ
ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียเขามันต่างกันยังไง เราจะเลือก crop บางส่วน
อืมแล้วก็เพิ่มจำนวนพิกเซลขึ้น
ก็ ใช่ตรงนั้น
อันนี้เอาจริงๆผมแบบถ้าผมรู้สึกว่ามันทำมาเพื่อถ่ายนกอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรือเปล่าแต่ว่าความจริงช่างภาพอาชีพจริงๆอะคือใช้ถูกไหม
ใช้ถึงถ่ายนกผมก็ว่าต้องใช้
แล้วก็มีประโยชน์มากๆ
เพราะว่า อย่างบางทีคือเหมือนคุณนั่งที่เดิมอะแต่คุณได้ภาพหลายขนาดอะ
อืม อืมมัน crop ส่วนนั้นส่วนนี้
ใช่
แล้วก็มาเพิ่ม จำนวนพิกเซลเอา
ใช่ ใช่ ตรงนั้นน่ะใช้เยอะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่ทนทานขึ้น
อืมอันนี้สำคัญมากเลย
เพราะว่า เพราะว่าอย่างเราไปสมมุติเราไปเชียงดาว10วันเงี้ย
ครับ
ถ้าเกิดต้องใช้วันละก้อน
อือฮึ
ทีเนี้ยใครใช้เยอะใช้น้อยมันอยู่ที่ว่าถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่ง แต่อย่างสมมุติผมใช้วันละก้อนเงี้ย
อืม
จากผมต้องเอาไป 10ก้อนผมก็อาจจะไปแค่6ก้อน
60 อา
แล้วเราต้องพาตัวเรากับของพวกเนี้ยขึ้นไป
อา อื้อฮือมันมีความเรื่องลำบากนู่นนี่นั่นถูกไหมอันนี้สำหรับใครที่นึกภาพไม่ออกว่าช่างภาพจริงๆพี่ก้องนี่ทรหดมากเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันเต็มๆอีกไม่กี่วันข้างหน้านี่แหละครับผมอยากรู้เรื่องพี่ก้องเยอะมากวันนี้ขอบคุณมากพี่ก้องเดี๋ยวไว้คุยกันครับขอบคุณมากครับ
มันเป็นน้ำหนักทั้งหมด ใช่ใช่ครับ อ่า ครับ ครับ อ่า ได้ครับ ครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่กับพี่โก๊ะก้องกล้วยๆนั่นเองนะฮะก็แน่นอนอยู่ในมือโอ้โหเมื่อกี้พี่โก๊ะในอีเวนต์ถามอยู่เลย น่าจะมีคำถามเยอะแหละแบบคาใจเยอะ
ถ้าอยากมันมีเรื่องที่อยากรู้แต่ว่าไม่มีคำตอบใน
ไหนๆเลยถูก
ไหนๆเลยก็วันนี้เปิดตัวทั้งทีก็เอาให้
ใส่ยับเลย
กระจ่าง
ส่งไมค์มาปุ๊บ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 เลยโอเค
ถามเรื่องที่อยากรู้เพราะว่า
โอเค
เป็นกล้องที่ตั้งใจจะซื้อ
มาเอาแล้ว R5 หรือ R1 เอาแล้ว
แล้วซื้อที่ไหนดี R5 R5 Mark II R5 Mark II
เดี๋ยวส่งไปเสนอราคาให้
ได้เลยลดกี่เปอร์เซ็นต์
โอเค เดี๋ยวไปดีลกันสิไม่เอาตรงนี้สิ
<laughs> อ่า
เอาที่พี่โกะชอบแล้วทำไมต้องซื้อตัวนี้เลยเอาฟังก์ชันที่แบบ เต็ม
โอ้โหมันเยอะมากนะ
มันเยอะนะ
เอาเรื่องหลักๆก่อน
อือฮึ
อย่างเรื่องแรกเนี่ยคือการเป็น full frame 45 ล้านพิกเซลเนี่ยซึ่งพี่ว่ามันหนึ่งมันพอใช้ แล้วมัน balance ระหว่างความเร็วคุณภาพ
อืม
แล้วก็รายละเอียดที่ได้
อือฮึ
นะอันนี้คือข้อที่ 1 เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือใช้ full frame อยู่ประมาณ 40 กว่าล้านก็happy อยู่
อือฮึ
นะฮะ อันที่ 2 ก็คือสิ่งที่อยากได้มากแล้วก็รอมัน
อืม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 
นาน ก็คือเรื่องการระบายความร้อน
โอ้โฮ
เพราะว่าเป็นคนที่ถ่าย long exposure เยอะ ถ่ายดาว ถ่าย ลาก ND อะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้น
อาๆๆนึกออก
ที่ตัวนี้เนี่ยมันมีเรื่องระบบระบายความร้อนมาสมบูรณ์มาก คือระบายความร้อนในภาพนิ่ง
อืม
คือเราสามารถเปิดไอตัวพี่โกต้องใช้พร้อม grip
กริปพัดลมตัวใหม่เขา
grip พัดลมใช่ คือมันจะดูดลมเข้าไประบายความร้อนที
อา
่ตัวแผงด้านหลัง แล้วก็ปล่อยออก
แล้วก็จะเห็นว่ามันมีรูตรงนี้
ใช่ มันก็จะปล่อยออกนี้ ซึ่ง
ถ้า R5 ตัวแรกจะไม่มีรูข้างๆโอเค
ใช่ ซึ่งมันทำงานทั้งในวิดีโอ
และภาพนิ่ง
และภาพนิ่งด้วย เพราะฉะนั้นก็นึกถึงว่าแบบเฮ้ยเวลาไปถ่ายดาว
อืม
แล้วก็เปิดตัวนี้มันก็จะลดการเกิด hot pixel การเกิด noise
อันเนี้ยเขาเข้าใจจริงๆเพราะว่าปกติอะถ้าเป็นเกี่ยวกับพัดลมอะมันจะไปวิดีโอ
ใช่ทุกคนจะคิดถึงวิดีโอจริง ๆ ไม่ใช่
แต่ภาพนิ่งเนี่ยตัวร้อนเลย
ใช่ ภาพนิ่งไงตัวเราสมมติถ่ายที่ 30 เฟรม แล้วลากยาวอย่างเงี้ย
กดปื๊ดๆๆเนี่ย
ความร้อน ใช่ แล้วเวลาเป็น
โอ้โฮ
stack CMOS เนี่ย ความร้อนมันจะมากกว่าเซนเซอร์ปกติใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เราเปิดพัดลมได้ตลอดเวลาเนี่ย
อืมๆอือฮึ อือฮึ
ที่เราใช้งานเนี่ย มันจะทำให้คุณภาพคุณภาพของภาพเนี่ยไม่drop ลงเลย
อืม
อันนี้คือแบบคือ
ต้องเห็นคนเอาไอ้เนี่ยไปติดพัดลมแล้วถ่ายนกกันบ้างแหละ
จริง ๆ มันควรจะต้องใช้ใช่
มันใช่เลย
อย่างเวลาเราถ่ายนกเราถ่าย pre-shot ใช่ไหมหรือว่าเราแบบเฮ้ยเราปิดกล้องไม่ได้เพราะเราไม่รู้นกจะเข้ามาขณะมาเมื่อไหร่
อืมๆ อืมๆๆเปิดค้างไว้อีก
เปิดค้างแม่งไว้เลย
อา
แล้วมันก็ถ้ากลัวแบตหมดก็เสียบ power bank ก็ได้ PD ยังไงก็อยู่บนขาตั้งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อื มๆๆ อืมๆเมื่อกี้ก็คือคำถามที่พี่โกถามเมื่อกี้เลยว่าเปิดพัดลมแล้วเสียบ
ใช่ใช่
PD ได้ไหมอา
ใช่ แล้วถ้าเกิดอยู่ดี power bank หมดไป หรือมีคนมาเตะสายหลุด กล้องไม่ตัด
มันดับไหมอะไรไหมอา
ไม่ดับเพราะว่าตัวกล้องยังมีแบตอยู่
ก็สวิตช์ไปเป็นแบตเลยในกล้องอา
ใช่ใช่แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยมันมาครบหมดเลยอ่ะคือถามเรื่องแบตอย่างเดียวไม่นึกจะถามอะไรเลย เพราะว่า ฟังก์ชันที่เราจำเป็นต้องใช้ ฟังก์ชันที่สำคัญคือ
อืม ตอบโจทย์หมดเลย
ครบหมดใช่ แล้วก็อย่างคนที่ถ่าย portrait ใช่ไหมคือมันล็อกหน้าได้ว่าจะเอาคนที่หนึ่งคนที่สอง
อืมๆๆ อืม
ด้านหน้าหันข้างคือ
Priority นู่นนี่นั่น
คือยกขึ้นมาคนถ่ายงานแต่งอ่ะ สมมุติเราใช้กล้องปกติยกขึ้นมาแหมแม่งโฟกัสใครก็ไม่รู้
เป็นพืดเลย
ใช่แม่ง
อันนี้คือล็อกเจ้าบ่าวเจ้าสาวรีจีดไว้เลย
ใช่ใช่แล้วใครจ่ายตังค์เจ้าสาวจ่ายตังค์ล็อกเจ้าสาวอันดับหนึ่งเจ้าบ่าวอันดับสอง
เจ้าบ่าวเบลอๆหน่อยเป็น foreground ไม่เป็นไรโอเค
<laughs> ใช่ นั่นน่ะคือ ตอบโจทย์ทุกอย่างคือ
ตอนที่มันออก
ไม่
R5 ผมรู้สึกว่าแบบมันก็สุดแบบจนไม่รู้จะอะไรแล้วอะ
คือตอนที่มันออก R5 เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสุด แต่ตอนมันออก R3 เราเลยรู้สึกว่า R5 มันมีจุดอ่อน
อาๆๆๆๆ
ใช่ไหมพอตอนมา R5 Mark II เนี่ยเรารู้แล้วว่า R3 กับ R5
อืม
มันขาดอะไรไป
อือฮึ
เพราะ Canon มันแม่งดีทุกครั้ง
โอเค ได้
ที่มันออกมาใหม่
มันโดดไปเยอะเหมือนกันมันโดดมันโดด
<laughs> มันโดดโดดเยอะ คือใครดู R5 Mark II เนี่ย อย่ามองเรื่องพิกเซล
อืม
คือเท่าเดิมมาดีแล้ว
อืม
แต่ว่าให้มองที่ฟีเจอร์อย่างอื่นที่มันแบบเติมเต็มมาหมด
อืมอืมอืม
คือพิกเซลเท่าไหร่มันไม่สำคัญเท่าว่ามันให้ความสมบูรณ์ของภาพมากเท่าไหร่
ใช่
เออ
โอเค สุดยอดมากพี่โก้เดี๋ยว ไว้สัมภาษณ์กันอีกที
ลด 30%
วัน เดี๋ยวว่ากัน ก็รีบเหลือเกิน และนั่นก็คือทั้งหมดของงานวันนี้ฮะโอ้โห ต้องบอกว่า Canon จัดเต็มจริงๆนะ แล้วก็มีฟังก์ชันเด็ดที่แบบว่าไม่เคยมีบนโลกใบนี้ เยอะแยะมากมายฮะเดี๋ยวผมกำลังจะทำรีวิวหลายว่าวันที่เทปนี้ออกไปรีวิวตัวเต็มอาจจะออกแล้วนะ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้ดูเลยนะว่าไปกดดูรีวิวตัวเต็มได้เลยนะ ผมแบบสับละเอียดทุกฟังก์ชันทุกเมนูเลยนะ แล้วก็ใครที่อยากลองนะพบกันได้ที่ FOTOFILE หน้าร้านทุกสาขานะ วันนี้ผมไปแล้วฮะ แล้วก็พบกันใหม่กับเทปหน้ากับ VlogHappened ครับ